สวัสดีครับ 안녕하십니까. 하루에 두 번은 갈아줘야 돼.
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการแช่ข้าวปลูกของชาวนาเกาหลีกันค่ะ ว่ามีความแตกต่างอย่างไรกับบ้านเราบ้างนะคะ ตอนสมัยยังเด็กนะคะ พ่อแม่ก็พาทำนาเหมือนกันค่ะ แต่วิธีแช่ข้าวนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ พอฝนตกก็เอาข้าวใส่กระสอบลงไปแช่น้ำในบ่อทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็นำออกมาหว่านได้เลยค่ะ แต่เกาหลีนั้นไม่ใช่เลยค่ะ พันธุ์ข้าวที่เขานำมาทำเป็นข้าวปลูกก็ผสมยาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีลักษณะเป็นสีแดงค่ะ แต่ก็ต้องนำมาแช่น้ำยาอีกรอบนะคะ ในถุงเขาจะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ให้ทำตามขั้นตอนค่ะ เราจะสังเกตข้าวที่ลอยขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะตักออกให้หมดเลยค่ะ มันเป็นข้าวลีบนะคะ ข้าวที่ไม่เพาะแล้วไม่งอกค่ะ เราจะใช้ตะแกรงตักออกให้หมดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะผสมยาลงไปค่ะ ในขณะที่เราใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็ใช้ไม้คนค่ะ เพื่อต้องการให้เมล็ดข้าวลีบลอยขึ้นมานะคะ ตัวยาที่เราจะใส่ลงไปก็มีหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาป้องกันแมลงการกินเมล็ด หรือว่ายาป้องกันหญ้าแซมในต้นข้าว แล้วก็ยาฆ่าเชื้อค่ะ เราจะใส่ลงไปทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันนะคะ เมื่อเราใส่ยาลงไปนะคะ น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นค่ะ หลังจากแช่น้ำยาผ่านไป สอง วันหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เราก็มาเปลี่ยนน้ำนะคะ โดยเทน้ำยาออกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปนะคะ หนึ่งวันเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ เช้าและก็เย็นค่ะ ช่วงใหม่ๆ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนทุกวันค่ะ วันละครั้งก็พอนะคะ เราจะล้างประมาณ สี่ห้ารอบค่ะ แล้วค่อยแช่ต่อไปอีก สอง อาทิตย์นะคะ ในการเพาะข้าวปลูกนี้นะคะ เพื่อให้ต้นข้าวนี้งอกออกมาอย่างสม่ำเสมอ เขาก็เลยพิถีพิถันเป็นอย่างมากนะคะ เพื่อให้เหมาะที่จะนำมาดำด้วยเครื่องดำนาค่ะ ข้าวเกาหลีที่เพาะนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวที่เพาะยากพอสมควรนะคะ ถ้าทำผิดสูตรก็ไม่ออกไม่งอกเอาซะเลยนะคะ ออกก็ไม่สม่ำเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องใส่ใจให้เป็นพิเศษนะคะ ประเทศเกาหลีเขาจะปลูกเร็วกว่าเมืองไทย หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศในประเทศไม่เอื้ออำนวยค่ะ ถ้าปลูกช้าข้าวก็จะไม่ได้เกี่ยว เพราะว่าอากาศหนาวเร็ว ก็เลยต้องปลูกเร็วกว่านะคะ เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวได้ทันค่ะ
사와디캅 안녕하십니까? 여기는 Made in Korea입니다.
뭐, 뭐 하고 있어?
지금 배 씨를 담그고 있는데 물을 농약을 줘가지고 갈아주고 있습니다.
음,
다 했습니다.
알, 알았습니다.
<laughs> 하루에 두 번은 갈아줘야 됩니다.
어, 하루에 두 번, 아, 아침 저녁?ข้าวปลูกนี้เราจะแช่ทิ้งไว้สองอาทิตย์นะคะ วันแรกเราก็แช่ด้วยน้ำยาค่ะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ จนกว่าน้ำจะใสค่ะ วันแรกน้ำจะขุ่นมากก็เติมน้ำให้เต็มอยู่ทุกวันนะคะ หลังจากนั้นครบสองอาทิตย์แล้วเราก็จะกรอกใส่กระสอบ นำไปเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องอีกสองวัน เพื่อให้ข้าวนั้นปริตาออกมาแล้วก็นำลงไปหว่านในแปลงเพาะนะคะ การเพาะกล้าในเกาหลีเขาจะทำเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ ก็มีการคำนวณเมล็ดข้าว ยี่สิบ กิโลต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ กระบะนะคะ แล้วก็จะต้องชั่งเพื่อให้เกิดความชัวร์นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวิธีการแช่ข้าวปลูกของชาวนาเกาหลี ที่แม่จินฮีได้นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
이거
พลาสติก